เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ดีแน่ ท่านพี่อี้ซัน เราควรถอยกลับไปก่อนนะ พวกเราได้รวบรวมข้อมูลมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ต่อไป พวกเราจะหมดแรงกันก่อนแน่ รีบๆออกไปจากที่นี่เถอะ ฉันยังคงสู้ได้อยู่ ให้ฉันซื้อเวลาให้พวกเธอเถอะ คุณอี้ซัน ฉันจะถ่วงเวลาเจ้าสิ่งนี้ไว้ให้ ให้สมาชิกที่เหลือถอนตัวไป และพาผู้บาดเจ็บกลับไปด้วย ทุกคนได้ยินกันแล้วใช่ไหม เพราะแบบนั้นก็รีบเดินหน้ากันต่อเถอะ ใครที่ยังพอมีแรงเหลืออยู่ ให้แบกผู้บาดเจ็บเอาไว้ ชักดาบออกมาและปกป้องพวกเขาซะ เอาฉันลงเดี๋ยวนี้ ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกเธอรับความเสี่ยงแน่ เป็นผู้ชายที่ทำตัวแปลกจังเลยนะ คนก็อุตส่าห์มาช่วยแล้วแท้ๆแต่ยังอยากจะเสียสละขนาดนี้อีก กรุณาหยุดขัดขืนได้แล้วค่ะ หากคุณมีเลือดออกจากบาดแผลมากเกินไป ความพยายามของรองผู้บัญชาการจะสูญเปล่า ฉันเข้าใจดีว่าคุณอยากเสียสละตัวเองเพื่อช่วยพวกเรามากแค่ไหน แต่ว่ากรุณาอย่าพูดหรือเคลื่อนไหวโดยไม่จำเป็น เพื่อที่พวกเราจะสามารถพาคุณไปยังที่ปลอดภัยได้ง่ายๆ ดูเหมือนว่าตอนนี้จะเหลือแค่ฉันกับเธอแล้วสินะ ไม่จำเป็นต้องกังวลไป ใช้เวลาแค่สามนาทีก็เสร็จแล้ว หรือบางทีอาจจะสี่นะ ดูเหมือนครั้งนี้ก็จะไม่ใช่ฮะ ไอ้เจ้าตัวนี้แข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย แม้กระทั่งรองผู้บัญชาการเองก็ยังพ่ายแพ้เหรอ อย่าเพิ่งพูดแบบนั้นสิ รองผู้บัญชาการเพิ่งตายต่อหน้าพี่ใหญ่นะ เพราะว่าพวกเรามาช้าเองด้วย เธอก็เลยตายแบบนั้นนะ มายูมิ ฉันได้ยินนะ ทุกๆคนอ่านข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้แล้วใช่ไหม ชักดาบออกมาซะ มายูมิกับฉันจะหันเหความสนใจให้ ส่วนคนอื่นๆก็เข้าประจำตำแหน่งและทำตามแผนซะ เป้าหมายถูกจัดการแล้ว ทำได้ดีมากทุกคน ขอบคุณสำหรับทำงานหนักนะ คาดไม่ถึงเลยนะเนี่ย ว่าท่านรองผู้บัญชาการจะสามารถหยุดยั้งสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้ด้วยตัวคนเดียว ก็นะ ฉันเองก็ผ่านการต่อสู้มาอย่างมากมายนี่นะ เออ เอ๊ะ รองผู้บัญชาการเองหรอกเหรอ ให้ตายสิ คุณทำฉันตกใจนะรู้ไหม คุณก็รู้นี่นะว่าฉันน่ะเป็นพวกตอบสนองช้า เพราะแบบนั้นก็เลิกปรากฏตัวแบบนี้สักทีเถอะ อ้าว เป็นอะไรไป สบายดีแล้วเหรอ ฉันเพิ่งสร้างร่างกายเสร็จหมาดๆนะ และดูเหมือนว่าเป้าหมายเองก็จะถูกกำจัดไปแล้วด้วยในตอนที่ฉันเพิ่งลุกขึ้นมา เอาล่ะ เอาล่ะ ทุกๆคน เตรียมตัวให้พร้อมกันได้แล้ว เราจะเดินทางกลับกันแล้วนะ เบอริล พวกเรากลับมาแล้ว ทำงานที่บ้านหนักมากเลยใช่ไหมล่ะ แล้วคนอื่นๆอยู่ไหนล่ะ คือถ้าหมายถึงผู้บัญชาการคนอื่นๆแล้วก็ ฉันได้ยินมาว่าพวกเขายังคงเดินทางอยู่ งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าฉันกลับมาถึงที่นี่ก่อนทุกคนเลยสินะ จะว่าไปแล้วเบอริล เธอคิดยังไงบ้าง เกี่ยวกับภารกิจของฉันที่ต้องไปห้องสมุดนะ กัปตัน คือว่าฉันคิดว่ามันไม่สมควรที่จะเดินตามหลังคนอื่นๆนะ แต่เธอก็รู้ไม่ใช่เหรอว่านี่เป็นโอกาสที่หายากนะ ถึงแม้ว่าผู้บัญชาการคนอื่นๆจะห้ามพวกเราไม่ให้ไปที่นั่นก็ตาม แต่ถ้าหากว่าพวกเราได้หนังสือของทีคอปแล้วก็ พวกเราจะสามารถเข้าใจกลไกของมัน กลไกเรื่องการย้อนเวลาได้เลยนะ จำตอนที่เราถามเรื่องนี้กับรองผู้บัญชาการได้ไหม ยายนั่นบอกว่า Singularity ของ T-Corp สามารถย้อนเวลาได้ด้วยละ ถ้าหากว่าเราทำได้แล้วก็ เราจะสามารถทำให้เฮอเราและแบ็กซามูไรที่ตายไปกลับมามีชีวิตอีกครั้งนะ แต่ว่าเราไม่รู้เลยนี่นะ ว่าห้องสมุดน่ะอันตรายขนาดไหน งานปกติที่พวกเรารับมันก็อยู่ระดับเดียวกับพวกนั้นนี่นะ และอีกอย่างนะ นั่นก็เป็นเหตุผลไม่ใช่เหรอว่าทำไมวิงถึงมาหาพวกเราบ่อยขนาดนี้ เชื่อฉันเถอะ มันจะไม่เป็นปัญหาแน่นอน แต่ว่าเราไม่รู้นี่นะว่าจะใช้และสามารถจัดการกับ Singularity แบบนี้ได้ยังไง ไม่เอานะ เราพูดว่าไม่รู้ไม่ได้หรอกนะ ถ้าหากว่าเรายังไม่เคยลองนะ ตราบใดที่เธอยังสามารถย้อนเวลากลับไปได้ อะไรมันก็สามารถเป็นไปได้ทั้งนั้น บางทีพวกเราอาจจะสามารถใช้สิ่งนี้ย้อนเวลากลับไป และป้องกันไม่ให้ผู้บัญชาการหลายๆคนทำภารกิจที่ต้องทำให้พนักงานของเราตาย ฉันรู้ดีว่าภารกิจหลายอย่างของพวกเราในช่วงนี้เริ่มอันตรายมากขึ้นเรื่อยๆ และฉันก็รู้ด้วยว่าเพื่อนร่วมงานของพวกเราหลายคนก็ได้เสียชีวิตไปเพราะแบบนี้ แต่ว่า แต่ว่าฉันไม่อยากให้คุณไป ฉันกลัว และเพราะแบบนั้นฉันถึงอยากจะรั้งคุณเอาไว้ และอีกอย่าง ฉันเองก็อุตส่าห์เตรียมอาหารสำหรับทุกคนแล้วด้วย โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถ้าหากว่าเธอไม่อยากไปก็ไม่เป็นไร ฉันจะไม่บังคับหรอก เอาไว้เดี๋ยวฉันจะหาคนอื่นที่จะไปพร้อมกับฉันก็ได้ ทุกๆคนเตรียมตัวให้พร้อมซะ พวกเรากำลังจะไปที่ห้องสมุด ถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วล่ะก็ให้มาลงชื่อในบัตรเชิญนี้ได้เลย ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ย โรแลนด์ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ฉันได้เห็นนายทำหน้าตาจริงจังแบบนี้นะ ออมแล้วแองเจล่า เธอไม่คิดบ้างหรือไงว่าสำนักงานอันนี้นะไม่เหมือนกับที่ผ่านมาที่เราเคยเจอในอดีต แล้วนายพูดถึงเรื่องไหนล่ะ เรื่องที่พนักงานทั้งหมดเป็นผู้หญิง และส่วนใหญ่ก็มีผมดำเหรอ หรือถ้าฉันจะไม่ผิด ก็มีคนคนหนึ่งที่สามารถกลับมาจากความตายได้ด้วยนี่นะ ฟื้นคืนชีพเหรอเอ่อถึงแม้ว่าความสามารถพวกนี้จะมีกระจายอยู่ในเมืองและสามารถสร้างขึ้นมาได้ก็เถอะแต่ว่าฉันคิดว่ายายนั่นน่าจะเป็นเพียงแค่ผลงานที่ล้มเหลวของวิงเท่านั้นแหละ ที่ฉันรู้สึกประหลาดใจก็คือพวกเขาทุกคนปฏิบัติต่อกันเหมือนกับพี่น้องหรืออะไรก็ตามฉันจำได้ว่าตอนที่ฉันเพิ่งเริ่มทำธุรกิจ fixer มีคนหนุ่มสาวสองสามคนที่ช่วยเหลือกันได้อย่างสบายใจ แต่ว่าความไร้เดียงสาและความไว้วางใจพวกนั้นมันก็เป็นแค่อดีตที่ผ่านไปแล้ว จะว่าไปแล้วก็จริงแฮะความสัมพันธ์ของพวกเขาแน่นแฟ้นต่อกันมากและดูเหมือนว่าพวกเขาทุกคนเองก็ไม่ได้มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยด้วย เท่าที่ฉันดูแล้วดูเหมือนว่าพวกนั้นทุกคนจะเกิดในเขตชานเมืองเสียนะ และอีกอย่างพวกนั้นก็ดูเหมือนจะไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับในเมืองนี้เลยด้วย เพราะแบบนั้นฉันก็ขอเดาว่าเป็นเรื่องปกติละมั้งที่พวกนั้นจะพึ่งพาซึ่งกันและกันเพื่อความอยู่รอดในถิ่นทุรกันดารแบบนั้น และในทางกลับกัน fixer ที่อาศัยอยู่ในเมืองจะรักษาระยะห่างตอนทำงานร่วมกันหลายๆคนและใช้ประโยชน์ซึ่งกันและกันเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ ทุกคนคุ้นเคยกับวิถีชีวิตแห่งความน่าซื่อใจคดและการหลอกลวงพวกนี้มานานแล้ว แต่ในบางครั้งไอ้พวกคนโง่เขลาก็จะรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนใหญ่และไม่กังวลเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขาเองพวกเขาก็แค่หัวเราะและเดินก้าวต่อไปโดยไม่สนใจสิ่งที่จะเกิดขึ้นรอบตัว ไอ้เรื่องพวกนี้ทำให้นายนึกถึงเพื่อนเก่าของนายเหรอ แล้วโรแลนด์นายจะทำยังไงล่ะถ้าหากวันหนึ่งเพื่อนสนิทของนายได้มาที่นี่ นั่นก็นั่นนี่ก็นี่ฉันต้องการอิสรภาพกลับคืนมาเพราะแบบนั้นฉันจะทำทุกอย่างที่ฉันจำเป็นต้องทำ เพราะงั้นก็ช่างเรื่องพวกนั้นแล้วมาดูแลแขกของเราดีกว่าเนอะท่านผู้อำนวยการห้องสมุด พอดูจากภายนอกแล้วสถานที่แห่งนี้ก็ไม่ได้ดูอันตรายเท่าไหร่นะ สวัสดีแขกที่น่ารักของฉันฉันมีนามว่าแองเจล่าผู้บัญชาการและบรรณารักษ์สูงสุดของห้องสมุดแห่งนี้ การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของฉันทำให้คุณตกใจงั้นเหรอ พวกเราอ่านเนื้อหาในคำเชิญมาแล้ว พวกเราจะได้หนังสือที่อยู่ในรายการพวกนี้หลังจากที่พวกเราเอาชนะบททดสอบแล้วใช่ไหม และถ้าหากว่าคุณพลาด คุณก็จะกลายเป็นหนังสือในห้องสมุดแห่งนี้ แม้ว่าหนังสือเล่มนี้จะสามารถยกระดับออฟฟิศของคุณตามที่คุณต้องการได้ แต่ว่ามันจะเป็นจริงๆอย่างนั้นเหรอที่ต้องยอมเสี่ยงชีวิตแบบนี้เพื่อผู้อื่นนะ การมาถึงห้องสมุดแห่งนี้แสดงให้เห็นชัดแล้วว่าฉันพร้อมทำทุกอย่างเพื่อช่วยเพื่อนร่วมงานที่ตายไปแล้ว เราน่าจะคุยกันมาพอแล้วนะ เพราะแบบนั้นนำทางเราได้แล้ว ขอให้คุณเจอหนังสือของคุณในที่แห่งนี้ก็แล้วกันนะ เป็นผู้หญิงกูไม่เว้นเว้ย สำนักงานหญิงล้วนแล้วไง ที่นี่ไม่แบ่งแยกเพศ ขอเข้ามาในห้องสมุดนี้ กูก็จะตบอย่างเท่าเทียม โอ้โหแต่สปีดเร็วกันจังวะ โอ้ โอ้แต้มเต่าไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย สายกันเหรอ อะ โลพี่หนายน้อง ไม่เข้าเว้ย โอ้โหแต่แต้มเต่าอีกฝั่งสูงซะด้วยสิ โอ้โอเคไม่เร็วขนาดนั้น What? ไป อืมอ่ะ เลือดเด้ง ยายา ยาโอ้แรง ไม่ยอมโดนดีกว่า ไป โอเค กันได้ โดนหนึ่ง ไม่เป็นปัญหาขนาดนั้น ยังโอเคอยู่ แฟกเจอร์ สวย โอ้ตี buff damage สาม Easy ตายหนึ่ง สวย โอ้ ไม่ขึ้น อ่า โอเค แพ้ละ ไข่ไม่ขึ้น น่าจะจบได้ละ ตาย ไม่ตาย โอเค ตายละ Easy เหลือคนเดียว อ่ะ ติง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  ใน จีจี ฉันคิดว่าคงเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่ต้องมารับมือกับศัตรูที่มีขนาดเท่ากัน แต่ดูเหมือนว่าฉันจะคิดผิดสินะเนี่ย พูดตามตรงเลยว่าพวกนั้นนะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง แต่ว่านะยังขาดประสบการณ์ไปอีกมาก เรื่องนั้นค่อนข้างชัดเจนเลย ก็อย่างที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ ทั้งนายและคนอื่นๆเองก็คงจะสามารถรับมือกับพวกที่เหลือได้สินะ อ่าจำไม่เห็นได้เลยนะว่าเคยพูดอะไรแบบนั้นด้วย ถ้าหากว่าสมาชิกทั้งหมดของสำนักงานที่เราเพิ่งเห็นไปเมื่อกี้บุกเข้ามาหมดแล้วก็ ใครจะไปรู้ล่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะว่าไปแล้วไอ้กลุ่มคนที่เสริมชุดดำพวกนั้นเองก็ดูมีความสามารถมากเลยด้วย อ่าฉันรู้สึกว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ อ่าฉันว่าในแง่ของความสามารถในการสู้แบบตัวต่อตัวแล้ว ฉันรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้เก่งไปกว่าพวก Index Proxy เลย ปัญหาหลักก็คือยายเด็กผู้หญิงผมบลอนด์คนนั้นที่สามารถกลับมาจากความตายได้แม้ว่าความสามารถพวกนั้นจะสามารถถูกควบคุมได้ในเมืองนี้ก็ตาม แต่การปฏิบัติตามกฎของห้องสมุดโดยการเปลี่ยนแขกให้กลายเป็นหนังสือแล้วก็ฉันรู้สึกว่าเรื่องนั้นคงจะเป็นเรื่องยากแน่ เพราะอย่างนั้นผมเกรงว่าท่านบรรณารักษ์สูงสุดของพวกเราโปรดกรุณาช่วยหาวิธีรับมือให้หน่อยเถอะครับ ก็ได้ฉันจะลองพิจารณาดู แต่ว่านะนายจำข้อตกลงก่อนหน้านี้กับพนักงานคนอื่นได้ไหม มันถึงเวลาแล้วที่นายและผู้ช่วยของนายจะต้องเริ่มทำความสะอาด ไม่เอาน่า